จับผ้ามันกระตุกเลยเก็บในร้อยอันก้างอิหยังนะ
สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซี
ว่าถ่ายคลิปป่ะเนี่ย
ที่ฮักแพงสู่กูสู่คนสู่หม่องสู่บอลสบายดียามเช้าๆพี่น้องพบพ้อกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง หยุดตกเลยพี่น้องตอนนี้ เมื่อเช้ายังตกอ้าๆอยู่ ตอนนี้หยุดแล้ว โนรูโนรูคือมาลายมือเทโนรู
ใช้บ่ได้ผู้เช้าเห็น
เช้ายังตกอยู่เลยลูกเจ้าท่านเลยลูก กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องสุขุสุขคน
สบายดีพี่น้องกำลังกินข้าวเช้า
หนูไหนสบายดีป่ะลุง ตำมักทั่วพี่น้องอาหารเช้าเฮามื้อนี้ เอ๊
ต้มปลา ปิ้งปลา
ตำมักทั่วตำมักทั่ว
ปิ้งปลาเค็งไง
เออตำมักทั่วต้มปลาค่อใหญ่พี่น้องแล้วก็ปิ้งปลาเค็งปิ้งปู
จี้ปู
โอ้เธอมุดจอมากินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอน
ปิ้งปู เด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
แซ่บๆตำมักทั่วผักกระแยงคุยพี่น้อง
ตำปลาเค็งปิ้งปลาเค็งเจอกับตำถั่ว
เข้ากันเนาะ
อืม
หมุดจอมาแซ่บมานวดน้ำกันพี่น้องสุขุสุคนผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้
ทง
อยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกก็ดีมากินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องมาเด้อเอ้ยเด้อ
ก็ใส่แบบ
กินข้าวเช้าน้ำหนูน้อยเด้อแซ่บๆโลด
ถุง
รสจัด
มาเด้อป่าลุง
ปาดที่เท่าพี่น้องเอ้ย หมุดจอมาพี่น้อง
กินข้าวนำหนูน้อยเด้อป่าลุง
เอาไหมลูก ไปคำเห็นเด้อเดี๋ยวเอาเอง
มื้อนี้วันศุกร์บ่ได้ไปโรงเรียนสองมื้อเลย
มือนี้เด้
มื้อนี้ว่าสิไปอยู่ว่าซั่นฝนบ่ได้ตก
ไปแล้วมือนี้นั่นแหละก็ไปแล้ว
คู่กับมาเลยหรอกมึง
วันฝนตกเบิดมื้อ
เอาไหมลูก
ไปบ่ได้
ตำทั่วต้มปลาข้อใหญ่พี่น้อง ปิ้งปลาเค็ง แซ่บๆน้ำกัน
คู่ว่าแม่นบ้านตัวเองเพิ่นกับพ้นลิ้นหลายเพิ่นกับมาบ่ได้
อย่าไปอยากสด
เออจำตำทั่ว
พี่เอาจานปลามาทางนี้
ฮะฮะ
ตามป่า
อ่ะเดี๋ยวไว้มา
ยังบ่ลงโตอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังมาลงโตไปเท่าเลย ทีละคำหนึ่งยังมาลงโต อ้าวไป อืม
ลงโตแล้วบอกเฮ้ยสิเข้าบัดนี้
สุดยอดสุดยอด ผักกระแยงพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้อง
ได้ใจอีดี
สดบัดนี้
สดสด จับ อุ้ยตำหมักทั่ว ทั้งเสียงไก่ขันน้ำพี่น้องเลยแต่ว่าฝนบ่ตกมื้อนี้ อื
แน่เนาะ
ม
ไก่กับมันหาว ไก่กับไหม้ จะได้กินข้าวไหม้
อืมมันหาวได้กินข้าวไหม้แล้ว เดี๋ยวเอาน้ำ เยอะนะแม่ต้มปลา
น้ำหนาวเปิดพัดลม มันเหาะมันละละ
อะไรนะ เนี่ยปิ้งปลาเค็ง ปิ้งปลาเค็งถ้าแม่ไปซีดพี่น้องเอ้ย ปลาคอนี่
น้ำบ่อยู่
ป้าลุงเพิ่นแบ่งให้ เพิ่นได้เพิ่นใส่ตู้เพิ่นได้เพิ่นแบ่งให้ ได้ก็แม่
ว่ามันน้ำบ่อยู่ว่านี่มันน้ำไหล
โอ้
น้ำไข่มดแดงพุ ไปหมองอื่นเพราะว่านั้น
มันขวดใหญ่เลย
กินข้าวอยู่เที่ยงหน้าเป็นสองชั่วโมง
อืมปลาดุก ปลาดุกเอามาให้หนู
หนูกินดอกเลย
เนี่ย
หนูกินดอกเลย
แม่ล่างแล้ว
อืม
เด้อ
บ่อยากดอกเลย
ฮะ
แม่ล่าง
เดี๋ยวบ่ใส่ชิ้นลายนำ
ใส่เร็ว
อืมแม่ใส่สบายแข่งขักแล้ว
เสียงมันจะออกตัวอะไรกัน
อืม
เสียงมันชูชู
กินได้
สั่งให้เอาได้
มองออกมามันได้สิกินน้ำ
ก็กินน้ำเย็น บ่เป็นบ่เป็น
ปินแล้วก็สิไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้ เอาพึ่งเด้
แน่นอน
แน่นอน <laughs> เดี๋ยว
บ่สำบายบ่ จังหานอน
ก็ไม่ได้ยินเสียง
จ้ะ หัวหมอง
บ่ว่าขึ้นบ่สำบายบ่
อืม
มาเล่นน้ำกันบ่ได้ว่าโอ้สาวาน
บ่ได้เป็นหยังวาน
อืมทำไม
อืม เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดย้อนผักขะแยง บ่บ่ใส่ผัดบ่แซ่บบ่หอม
อืม
ตีว่าตัวแห้งเพชร
อืมใส่ผักอีตูน้ำเบ้อแห้งคัก เข้ากันคักกันยัง โอ้แซ่บ ทำข่าวเอาเด้อ เอาเด้อกินไหมยังไง กินมัมหลายๆตัวไว้จะได้ไปโรงเรียน
กินกับมักทั่วให้เนาะ ตำมักทั่วให้ปลากระแยง
เส้น แซ่บได้พี่น้องปลาเค็งกับปลาขาวเนี่ย ปลาเค็งแซ่บกว่า
เขาบอกในโทรศัพท์ว่าเขาจะเอามาสร้างกระสอบ
ปลานะ
ปลา
อืม
ผู้ มันลงแต่หน้า มันลงแต่หน้าได้
อืม
ไอ้รุ่นเฮียงบ่ได้บ่
ไปตรงบ่
ตรงนาเขา เขาเขาเอาล้านนะใส่รถ ล้านยื่นรถ
ได้แล้วปลาอะไร
ปลามีแต่ปลาเนาะไอ้ซ้ำเสียแหละ
ปากกระลาย
อืม
มีปลาใหญ่
ก้างอยากลายพี่น้องเอ้ย
เจ้ากินปลายังวะ ดุบ่
กู
เบิดอะไร
มาแล้ว เบิ่ง ซีนมันให้ก่อน ลูกอุ้ยอุ้ยดอกหน่อยๆเพิ่นมัก อ้าว
งานกับปูก็แม่งค่ะ
โดย
ไข่เขียว
จำเลย
ประมาณโอ้ อากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็อยากเป็นหวัดเป็นไอ พอลมออกนะ ขึ้นข่อยบ่ได้เปิดพัดลมนะข่อยขึ้น ข่อยหนาว
น้อยหนึ่ง
ข่อยบ่ได้เปิดจักดีเลย
เปิดแตหัวแรงน้อยหนึ่งก็ปิดไว้ หนาว ทางพ้นเนาะ
ตื่นหน้ามือหนเจ้า
โดย
เขาเบิ่งข้างห้อง ตอนคำคำนี้นึงน่ะพอดึกดึก พอเห็นหอดพอด่า
ก็ลงมานอนบอนข่อยได้เลย
ชอบมือแบบเอ้าลงไปนอนลงไปได้
ลงมานอนลุมบอนข่อยไปแล้ว
ตุบผมมันก็ยันออกอึ้งอ่างอึ้งอ่าง
ไม่นะฮอน
หาย สักแงก
ฮ้อนมาแล้ว
เรื่องของมึงอะไรจะหาย
หืม
อืมอืมอืม
เอาไหม มาทำข่าวเนี่ย
สักบึ้มอยู่บ้านนอน บ่หาย
มันฮ้อน มันฮ้อนอะไร
อืม
ไปบอกเอาทำมาหันบัดลงมาทางขางเป็นบัดหนาว
อืม หนาวดีกว่า
หายหมดจะครับ
ข่อยห้องบ่เปิดพัดลมข่อย ไปนอนผู้เดียวข่อยเฉยดูผ้าห่มจิกหัวอีก
แต่เดียวนอนขางทั้งหนุ่มในบางอ่อน
อืม อืมแม่คือบเอาปลาคอนแม่ ไหม
เดี๋ยวนะ
เมาปีกปลาเค็ง
ขยะก็ได้กินรถ
ปลาเค็งแซ่บพี่น้องเอ้ยขายดี เอาเรื่องเรื่องคำเขาเด้อ ให้กินโบราณบอกเค็งเด้อ เอาดูอ่ะ ดูดู แล้วเอาอีกคำหนึ่งพอจะได้
แม่ดอนแล้วก็มีจะบอกไอ้
กินแต่งัว
เด็กงัว
อืม
คนที่ไปว่าทำมือ
ครับ
อ่า
เจอกัน
พ่อบอก
อ๋อ
บอกคนกินเองบัดนี้
อืมเดี๋ยวขึ้นเนาะ
ขับมันสุกร้ายแล้ว
เด้อ เอาเลยขาย มันแดดแล้วก็เกี่ยวแล้วเนี่ยเขาซุกเลยพี่น้องเอ้ยป้ากันเลย นี่สดรส
ปกติอย่างสิลงพุ่นนะ ปลูกก่อนหมู่
แมนสุกก่อนหมูของเรา
ทั้งทั้งฝนตกทั้งลมหมด
สดพี่น้องแซ่บ อืม เอา
ต้นนี้แซ่บ
มันคือข้าวตะกี้นี่แห้งเต็กแล้ว มันต้นแข็ง ข้าวตะกี้มันต้นอ่อน
เขากำมาหน่อยลงมาเลย สองไห้เนาะ สร้างกันจังสิว่าได้แหละ
อืม
มันสุกลงเลย
อืม มันล้มเนี่ย
ต้นอ่อนมันลม
ต้นมันอ่อน
อืม
ชิปะ
ล้มแห้งวันคืน
ไปได้แล้ว
เลย ลมแห้งวันคืนนะว่า
มันกินอย่างนั้น
น้อยๆมากินเบิดครับคำขาวเขาก็ได้
โอ้โหพดาเอาหัวสิบเอ็ด สิบเอ็ดนาทีแล้ว
อืมครับครับพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่
โด้ย ต้มก็แซ่บ ปิ้งก็แซ่บ
เนื้อสิ
ตำถั่วก็แซ่บ
กับผักกระแยงกับเพชร
อืม ไอ้ผักกระแยงหลายประเภทพี่น้องเอ้ย
ใช่ผักปลาแซ่บ
เอาไว้จะมีก่อนพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุวรรณที่ติดตามพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี